5 Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับ วันนี้ยังอยู่กับ FutureMindset นะครับ ในบทที่ชื่อว่าโลกการทำงาน2ใบ นะฮะ อาจารย์บอกว่าเชื่อว่าคนที่เป็นหัวหน้าหลายคนเนี่ยมีปัญหานี้ นั่นก็คือ จะทำยังไงถึงจะจูงใจลูกน้องให้อยากทำงาน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจัดการปัญหาเรื่องนี้ได้เนี่ยนะครับ แล้วลูกน้องเรามีคุณภาพพอเนี่ยนะฮะเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า คำตอบของการเพิ่มแรงจูงใจ คือการบอกว่าเอ๊ะก็เพิ่มเงินเดือนเพิ่มโบนัสไปสินะครับ ใน 2-3 episode ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเนี่ย ก็พอจะบอกได้แล้วล่ะว่ามันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ อันนี้ยังไม่นับรวมถึงว่าแน่นอนองค์กรส่วนใหญ่ทรัพยากรก็มีจำกัด ทีนี้ คำถามก็คือการสร้างแรงจูงใจกับลูกน้องในทีมเนี่ย มันมีแค่วิธีการให้โบนัสกับเงินเดือนจริงๆเหรอนะครับ ก่อนที่จะตอบคำถามนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเราต้องรู้จักโลก2ใบก่อน แดนอาริเอลี่เรียกโลก2ใบนี้ว่า Market Norms ซึ่ง อาจารย์แปลเป็นภาษาไทยให้ว่าโลกทางการตลาด กับ Social Norms หรือว่าโลกทางสังคมนะฮะแล้วมันต่างกันยังไงนะครับโลกทางการตลาดคือโลกที่มีสิ่งที่เราเรียกว่า transactional คือ เธอทำสิ่งนี้ให้ฉัน ฉันจะให้เงินเธอ การทำงานในอดีต อย่างโรงงานอุตสาหกรรมนี่ชัดเจน หรือออฟฟิศก็เหอะเหมือนกัน เรามาทำงาน 8 โมงกลับ 5 โมงนะครับ เราให้เวลากับบริษัทนี้ แล้วก็บริษัทนี้ตอบแทนเราด้วยการจ่ายเงิน อันเนี้ย transactional base ชัดเจนเลย นะครับ ดังนั้นระบบการขึ้นเงินเดือน การให้โบนัสเนี่ยก็คือระบบของอันนี้แหละครับ โลกทางการตลาด เป็นการแลกเปลี่ยนแบบ เธอทำอย่างนี้ฉันจึงจะให้อย่างนี้กับเธอ ส่วนโลกทางสังคมเป็นอีกโลกหนึ่ง ซึ่งจะว่าไปแล้วมีความซับซ้อนมากกว่า นะครับ มันคือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะฮะ เช่นวันนี้เราช่วยเพื่อนทำงานนี้ วันหลัง นะ เพื่อนก็กลับมาช่วยเราทำงานบ้างนะครับ แต่ไม่ต้องมานั่งนับกันนะว่าเออโตช่วยกันกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะฮะ คือ ไม่จำเป็นต้องช่วยให้เท่ากัน แต่รู้สึกว่าโอเค เราต่างมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเราอยากช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าหากว่าเพื่อนมาช่วยเรา3ชั่วโมงเราต้องกลับไปช่วยเขา3ชั่วโมงอันนั้นจะกลับไปเป็นโลกทางการตลาดหรือว่า transactional market อีกนะฮะ ทีนี้พอเราเข้าใจโลก2ใบนี้แล้วเนี่ยปัญหาคือเราต้องไม่ให้โลก2ใบนี้มาปนกัน เพราะถ้าปนกันเมื่อไหร่เนี่ย มีเรื่องนะฮะ เจมส์ เซมอนกับแดน อาริเอลี่เนี่ยก็ทำการวิจัยซึ่งเป็นการวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะครับ โดยผู้เข้าร่วมเนี่ย ทดลองใช้เมาส์ลากวงกลมไปใส่ในกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลา3นาที ก็คือหน้าจอคอมพิวเตอร์นี่มันมีกล่องสี่เหลี่ยมอยู่ก็มีวงกลมคุณก็เมาส์ลากไปนะฮะแล้วนับว่าทำได้กี่ชิ้นนะครับ ก็คือ เป็นงานที่แบบน่าเบื่อมากนะลากวงกลมให้ในสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยนะฮะ ผู้เข้าร่วมทดลองจะถูกแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1ให้ทำโดยไม่รับ ค่าตอบแทนหรือว่ารางวัลใดๆเลย กลุ่มที่2จะให้เงิน4เหรียญต่อจำนวนชิ้นที่ทำได้เยอะมากเลยนะครับ4เหรียญเนี่ย และกลุ่มที่3จะได้เงิน10เซนต์ต่อจำนวนชิ้นที่ทำได้โดยคนในแต่ละกลุ่มจะไม่ทราบว่ากลุ่มอื่นได้อะไรบ้างนะครับ ผลปรากฏว่าภายใน3นาทีเนี่ยกลุ่มที่ได้เงิน4เหรียญต่อจำนวนชิ้นที่ทำได้เนี่ย สามารถลากวงกลมไปใส่ในกล่องสี่เหลี่ยมได้159ชิ้น คนที่ทำอยู่กลุ่มที่3ที่ได้10เซนต์เนี่ยนะครับทำได้110ชิ้นซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแปลกเพราะว่าเงินยิ่งเยอะก็น่าจะยิ่งมีแรงจูงใจมากถูกไหมครับ งั้นกลุ่มที่ไม่มีแรงจูงใจเลยคือไม่ได้เงินอะไรเลยเนี่ย จะทำได้น้อยมากกว่าใช่ไหมคำตอบคือผิดครับ กลุ่มที่ไม่ได้เงินเลยเนี่ยทำได้เยอะที่สุดทำได้168ชิ้น คำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนี้ เหตุผลที่กลุ่มที่ไม่ได้เงินเลยทำได้เยอะกว่าเพราะเขาอยู่ในโลกทางสังคมในตอนนี้ ไม่ใช่โลกทางการตลาดแปลว่าเขามีแรงจูงใจที่อยากจะช่วยเหลือนักวิจัย แต่สำหรับกลุ่มที่ได้10เซน เขาอยู่ในโลกทางการตลาดและเริ่มคิดว่า เอ๊ะมันคุ้มไหมนะ10เซนนี้ หรือแม้กระทั่งเงิน4เหรียญก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดแรงจูงใจในโลกทางการตลาดที่จะมาชดเชยแรงจูงใจจากโลกทางสังคมได้ ผมขออ่านประโยคนี้ทีหนึ่งนะครับแม้กระทั่งเงิน4เหรียญเนี่ยนะครับต่อชิ้นซึ่งเยอะมากเนี่ยนะฮะ ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดแรงจูงใจที่เกิดจากโลกทางการตลาดมาชดเชยแรงจูงใจที่เกิดจากโลกทางสังคมได้เห็นไหมครับว่าบางโอกาสเงินกลับกลายเป็นสิ่งจูงใจที่ทำให้คนเราทำงานให้แย่ลงด้วยซ้ำนะฮะ ดังนั้นหากเราเป็นหัวหน้างานลองคิดดีๆนะครับว่าจังหวะไหนควรให้เงินจังหวะไหนไม่ควรให้ ทำการให้แบบสุ่ม4สุ่ม5เนี่ยบางทีจะเกิดผลเสียซะมากกว่าผลดีนะครับ Future Mindset จึงเป็นว่าหากจูงใจคนคุณต้องรู้ก่อนว่าเขาอยู่ในโลกทางสังคมหรืออยู่ในโลกทางการตลาดคุณต้องมีศิลปะในเรื่องนี้อย่างมาก ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู